ดีจ้า สวัสดีบ้านสาวนางพาแซ่บนะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มมะรุมกันนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำ มี พริกแกงส้ม กะปิ ใส่ลงไปเลยจ้า วันนี้เราจะทำ ปลานะจ๊ะทุกคนปลา แกงส้มมะรุม แกงใส่ปลานะจ๊ะ ไปได้ปลามา <coughs> แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกด้วยนะ เราก็จะเอาปลาลง เอาปลาลงก่อนหรือว่ามะรุมลงก่อน มะรุมน่าจะสุกยาก เอามะรุมลงก่อนเนาะ แม่นบ่พี่น้อง คิดว่า มะรุม มีประโยชน์มากมาย ลดความดัน ใส่ลงไปเลยนะคะ มะรุมสุกเราค่อยเอาปลาลง ปลามันสุกง่ายไม่เป็นไร แกงส้มมะรุม แล้วก็เติมน้ำนะทุกคน แกงหมดเลยหม้อ เยอะแยะมากมายว่ะอืมใครเคยทานมั่ง มะรุมมะรุม มาตุ้มมาโฮม หอม หลังจากที่รอเดือดเนาะทุกคนเราก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงนะคะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะคะ เตรียม ผงนัว เตรียมเกลือ มะเกลือ ผงชูรส ใส่กะปิเข้าไปแล้วนะทุกคน เสร็จแล้วก็ มีมะนาวด้วยนะ เผื่อไม่เปรี้ยวเราก็จะใส่น้ำมะนาวด้วย เราเตรียมไว้ก่อนนะเจี๊ยะนี่อ่ะ มะนาว น้ำมะขามเปียก เอาเกลือลงก่อนนะทุกคน ใส่นิดเดียวก่อนนะ อืมสีสัน ผงชูรสลง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายวู้ ผงนัวผงนัวนะคะ อู้ใส่น้ำตาลด้วย ส่วนสาวนางที่บ้านสาวนางจะใส่น้ำตาลทรายนะทุกคน ให้มันปลาแรมปลาแรมนิดนึง ปกติเขาใส่น้ำตาลนะนั่นน่ะ เขาเอิ่นอย่างน้ำตาลปี๊บ แต่ที่บ้านไม่มีก็เลยไม่ใส่ มีตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นแหละพูดแล้ว แกงส้มแกงบ้านๆนะทุกคน ดูจะคงจะเผ็ดน่าดูเลย เอาน้ำมะขามเปียกใส่เลยจ้า ใส่ใส่ใส่สิ้นมะขามเลย เติมน้ำนิดนึง ใส่น้ำเยอะๆรอให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะ สีสันเป็นไงมั่งทุกคน อร่อย ปลา เดี๋ยวจะให้ดูปลานะจ๊ะปิดฝาหม้อก่อน ปลาสดๆนะทุกคนซื้อมาจากเมื่อเช้าอ่ะ เขาขาย จะมีร้านขายปลาที่ข้างถนนเมื่อเช้านะปลาสดปลาเหลืองเขาเอื้นปลาเหลืองด้วยจ้ะสดๆเลยนะทุกคน อันนี้ทั้งหมดนี้มีอยู่สี่ชิ้นห้าชิ้นร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบสามบาท แกงส้มหม้อนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท ลองดูว่ามันจะแซ่บไหมสาวนางก็ไม่เคยแกงหรอก ลองแกงเบิ่งพี่น้อง มามันหาซิมน้ำกันเด้อ ใจข่อยก็ฮ้อนกว่าหม้อแล้วแหละ อันนี้ต้มไข่ หม้อกำลังเดือดหม้อเดือดแล้วเขาก็จะเอาปลาลงเลยก็คือกันเป็นว่าเสร็จสิ้นนะจ๊ะ สีสันสวยงาม มารุมนั่งแกะประมาณหนึ่งชั่วโมง แก้ความดัน เป็นยาระบายด้วยเห็นเขาบอกนะ ดูสรรพคุณก่อนนะเดี๋ยวจะอ่านสรรพคุณมะรุมมีสรรพคุณอะไรบ้าง มะรุมเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณโดดเด่นในการลดความดันโลหิตสูงนะคะ ลดระดับ ไขมันในน้ำตาลในเลือด อุดมด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี และแคลเซียมสูง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันบรรเทาอาการไข้หวัดไอ แก้ปวดข้อ ข้ออักเสบ และช่วยบำรุงสายตานะจ๊ะ กินได้ทั้งใบและฝักดอกราก แต่ควรระมัดระวังนะคะทุกคน อย่ากินเยอะนะจ๊ะ อันนี้สาวนางจะแกงฝักฝักมะรุมนะคะ ทุกคน อืม รากมีรสเผ็ดหวาน บำรุงไฟธาตุแก้ไขไขบรรเทา ฝักจะมีรสหวาน แก้ไข้ แก้บรรเทา ปวดข้อ ข้ออักเสบ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะจ๊ะ สำหรับสรรพคุณ ของพี่มะรุมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สรรพคุณของเขา กิน กินแล้วก็อร่อยแล้วมีประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ กินมีประโยชน์ กินแล้วก็อิ่ม อ้า พี่น้อง เป็นไงล่ะ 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 แกงส้มสีสัน เผ็ดบ่น้อนี่เนาะซิมมันก็ได้จ้า อืม แซ่บ ต้องใส่มะขามเปรี้ยวลงอีก แกงส้มมันต้องใส่มะขามเปรี้ยวอีก ละเลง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  กำลังเดือดทุกคน เดือดแล้วสาวนางก็จะเอาปลาลง พอปลาสุกแล้วเราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ เนี่ย เขาบ่ทันได้กินเลยมื้อนี้ ถ้ามันจางเราก็จะใส่ไอ้นั่นนิดนึง ใส่เกลือลงไปอีก อืมพี่น้อง อร่อย แกงส้มมะรุมกินกับข้าวเหนียวได้ปะเนี่ย รอดูมันจะเปรี้ยวไหม ถ้าไม่เปรี้ยวเราก็มีมะขามอีกอยู่นะทุกคน เราใส่มะขามอีก ไม่ใส่มะขามก็ใส่น้ำมะนาว สนางเอาเกลือใส่อีกก่อน หรือว่าเราแกงแกงแต่มะรุมนี่ก็อร่อยนะทุกคน หม้อฟดดกดก ข่อยหิวข้าว <laughs> จ๊ะเอ๋ สาวนางพาแซ่บ วิววิววิว ได้ยินไหมเอ่ย อุ้ยสิบนาทีแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวก็ไปตัดออก เอาปลาลงเลยนะทุกคน ปลา เอาปลาลงแล้วอย่าคนเด้อพี่น้องเด้อ มีตับด้วย คนคือเก่าละจ้ะ ให้ปลามันลงข้างล่างข้างล่าง หม้อน้อยโพดบ่นี่หือ โอ้ย เดี๋ยวนางเอาอัน เป็นผู้ได้ละผ้าแกง ข่อยแกงเอามะรุมใส่ก่อน คน ปิดฝาพี่น้อง ปิดฝาก่อนปิดฝาก่อน ฝาหม้ออยู่ใส่ละ เป็นตาแซ่บว่ะจ้ะปิดฝาก่อนเด้อ เบิ่งหม้อไปก่อนเด้อจ้า ระหว่างที่เรารอเราก็จะมาล้างถ้วยล้างชามนะจ๊ะ หม้อก็สิฟดอบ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  ฟังเสียงรถพี่น้อง ล้างก่อน เสียงหม้อคอยเดือดแล้วพี่น้อง ปลาสุกแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะทุกคน แล้วก็พร้อมเสิร์ฟ แบบนี้แหละ มันบ้าน เสียงน้ำไหลด้วยนะจ๊ะ กว่าจะได้กินใช้เวลาเนิ่นนาน เรามาดูกันเลยจ้า มาดูหม้อเราเลย ว้า ปลาชีโดชีเดแล้ว อุ้ยหอม อืม อร่อยแล้วทุกคนสุกแล้ว ปลาเหลือง ดูใกล้ๆ อืม ดูน้ำ เจ้มจน เข้มข้น สุดยอด พี่น้องเอ้ยแซ่บ เติมมันนี่ก่อน น้ำปลา เอ เกลือ อุ้ย มันสิเค็ม ทำขายได้นะเนี่ย สาวนางเนี่ยฝีมือสุดยอดเลย อืม โอเคค่ะ ทุกคนพร้อมเสิร์ฟนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวนางเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะจ๊ะ